ไปพี่น้อง ไปซื้อของในตลาดกันเมื่อกี้ไปแมคโครมาได้หมูกรอบมาได้หมูมาสิไปเฮ็ดหมูกรอบเดี๋ยวไปหาผักแก้มกันแป๊บนึงครับ ครับ พอดี กลับจากบ่อฟ้ามันดานฝนตกบ่หูสิเฮ็ดหยังกินครับมื้อนี้ มาแวะแมคโคร ได้นี่ครับ ได้เนื้อวากิวมา เกือบครึ่งโลครับว่าสิเอามาย่างกินแล้วก็ได้หมูสามชั้นมา โลเคิงหมูสามชั้นโลเคิง เดี๋ยวสิมาเฮ็ดหมูกรอบกินครับ เดี๋ยว รอสักแป๊บนึงครับ เอาไปทำความสะอาดหมูก่อนเดี๋ยวเราสิมาหมักย่างแล้วก็เฮ็ดหมูกรอบกินกันครับ เอาครับนี่หมูกรอบครับเราจะมาเตรียมทำหมูกรอบกันนะครับ ขั้นแรกเลย จิ้มก่อนนะเนี่ยส้อมเนี่ยจิ้ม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 ไปเลย จิ้ม จิ้มให้มันเป็นรูเยอะๆ จิ้มไป หนึ่งชิ้นโหหมู แล้วเนื้อหมูตั้ง เกือบ2 โลครับ จิ้มนี่เลยครับจิ้มไป จิ้มจิ้มจิ้ม จิ้มให้มันต้มเขาง่ายๆให้มันกรอบ อ่ะอ๋อ เอาต้มมาเรียบร้อยแล้ว ยกไป หม้อน้ำเดือดๆทั้งนี้ครับ นี่ครับลงต้มเลย ต้มเดือดๆเลย ต้มมา ใส่ผงโซดาไปจักหน่อยครับ ใส่โซดาไป นี่ โอเค รอสักพักหนึ่งครับ นี่เขาหมักมาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเขาสิมาย่างจิ้มน้ำจิ้มขมๆกันครับหมักเรียบร้อยแล้ว ทานกำลังได้เลยครับ เลย เนี่ยติดมัน ย่างจิ้มไปที่แล้วครับ เดี๋ยวเขาค่อยมากลับ เอาละครับหลังจากเราต้มเสร็จแล้วเนี่ยเราจะมาทอดกันแล้วทอดไฟกลางๆพอครับ ไฟกลางทอดให้กรอบแล้วเดี๋ยวดูมันจะกรอบไหม โอ้ยแมงเนี่ยน้ำมันเด่นไปวะ โอเคเดี๋ยวรอตอนทอดเสร็จทีเดียวเลยครับ นี่ แก้เมื่อย เเจี๊ยบ ผักกระเฉด จิ้มเด้อ พี่น้องป้องปาย เบิ่งน้ำจิ้มแจ่ว ยอด กรอบดีเลยวะ ตุ้ย คำใหญ่ๆ เลย เนื้อย่าง สุดยอด เมื่อกี้เคี่ยวไป โดนฟันแม่งเกือบเบิดอารมณ์เลยป่ะ ปวด
แแต่งไม่โวยวาย
ทั้งเสียงหมูกรอบผมกินเบิร์ดได้3-4เกือบ2 โลเนี่ย กรอบดี น้ำจิ้มอร่อยครับ ฟังเสียงบีบ โอ้โห เยี่ยม เช็ด มื้อนี้ถ้าเวลามันเหลือๆเดี๋ยวผมจะเว้านิทานให้ฟังจักเรื่องนึงนะครับ แต่เวลามันเหลือแบบ กินอิ่มก่อนนะ เดี๋ยวเรา เว้านิทานเรื่อง แมงวีกับหีสร้างให้ฟัง รอผมกินก่อน เป็นบรรยากาศที่ ออกไปข้างนอกเราไปเจอฝนตกยิ่ง นึกถึงนิทานเรื่องนี้ ก็เลยจะเก็บมาเล่าให้ฟังจังหน่อยหนึ่งสั้นๆว่า <coughs> ส้มแก้ว
ไหนว่าน้ำไอ้นี่อยู่ไหนแล้วที่
เกือบจะเบิดชิ้นหนึ่งแล้วครับ เอาหมูกรอบ เนื้อมันกินคนเดียวนะ มันก็ต้องกินไปเรื่อยๆ อ่ะ ผมคือว่าเราเว้านิทานแมงวีกับหีช้างให้ฟังกับเรื่องหนึ่ง มื้อหนึ่ง นี่เอาซื้อง่ายๆนะมีบักโอกับบักโพดสองคนเป็นหมู่กัน บักโอกับบักโพดสองคนเป็นหมู่กันเป็นแมงวีเด้มันเป็นแมงวีเป็นแมงวี พากันออกไปหากินแต่แล้ว ทุกมื้อบินออกไปสองคนบักโอกับบักโพดนี่แหละ แมวแมวบินออกไป หากินปกติเราออกตอนเช้า ก็กลับมาตอนแรกคือเก่าทุกมื้อ ก็สิฮู้ตัวว่าแมงวีมันสิเกาะอยู่จั่งใดมันสิเกาะอยู่กับไอ้ ห่างนาเฮาเถียงนาน้อยเฮามันสิเกาะกับไอ้ใบหญ้ามันสิเกาะเป็นฝูงเลยเด้แต่ว่าบักโอกับบักโพดเนี่ยมันเป็นหมู่สนิทกันมันสิพอเวลาแมงวีมันอยู่ใกล้กันมันก็สิแง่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 เข้าไปอยู่ใกล้ๆกัน ไป บักโพดแล้วนี่ จี๊ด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 เข้ามาหาบักโอเฮ้ย โอ มื้ออื่นเฮาไปหากินทางทิศใต้ดีกว่าวะ โอบอกว่าโอเค ตื่นมามื้อเช้า สองคนบักโอกับบักโพดกับสองต่อสองแมงวีอะบินออกไปทางทิศใต้แล้วแมวแมว หากินกันจน ฮอดประมาณ3 โมง3 โมง3 โมงแลง3 โมงตะเว็นมันสิค่อยๆลงแล้ว ฝนมันตกมาซะแล้วครับพี่น้องบัดนี้ตกมา ตกแฮงนะตกรินแฮงแม่งนี่ว่าเฮ็ดจั่งใดว่าแมงวีปีกน้อยๆนึงเนาะฝนตกมามันบินมันก็สิตกแล้วบอกโอ้ก็เลยบอกโพดว่าเฮ้ยโพด ไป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 
ก็คุยไปกินไปดิ
บิน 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 หลบไป เข้าถ้ำก่อนวะบางสันเฮากลับบ้านบ่ได้แน่นอนเลย ทางบักโพดมันกับมาเว้ามาฟังกันต่อทางบักโพดบอกไปโอ้ไปหลบฝนก่อนว่าซั่นว่า บินปี๊ดเข้าไปเจอถ้ำแล้วครับเป็นเนี่ยไปเกาะอยู่ผนังถ้ำทั้งสองตัวเลย เกาะอยู่กับ ฝนมันยังบ่ทันได้หยุดเนาะฝนมันยังบ่ทันได้หยุดก็เว้ากันไปเว้ากันมา บอกว่าเฮ้ย บัก โอก็เลยบอกว่าเฮ้ย โพด ถ้ำนี่มันมีหยังตายอยู่ข้างในบอกว่ามี มันคือเหม็นแท้วะ มันเหม็นกลิ่นผิดปกติเลยเหม็นแบบเหม็นเหม็นแฮงมาก คุยกันไปคุยกันมา มันก็โดนเติบแล้วฝนก็หยุดแล้วบัดนี้นี่ ก็เลยพากันบินกลับบ้านสองคนสองโตมันเนี่ยบักโพดกับบักโอมันก็บินแมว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  จนถึงฮอดเถียงนาถึงหม่องพักแล้วแต่ที่นี่ก็ บักโอไปถึงก่อนเด้บักโอมันแฮงดีกว่ามันก็ไปเกาะปั๊บ อยู่ต้นไอ้ หญ้าคาตรงเถียงนาแล้วบักโพดมาทีหลังแมว ปั๊บเจิดไปเลยแบบนี้นี่ตกปึ๊บขึ้นมาบอก บินซ้ำขึ้นมาอีกมาเกาะปุ๊บ โอ้ยเดี๋ยวกินก่อน เดี๋ยวไปฟังต่อกินก่อน <laughs> เพิ่นก็บินเจิดเลยไปแล้วบักโพดตกปั๊บ ถลายไปเกือบล้นเถียงนา ตั้งสติได้บินขึ้นมาใหม่ปั๊บมาเกาะปุ๊บ เพิ่นก็ไปเกาะข้างบนสุดเลยเด้สังเกตเบิ่งมาว่าแมงวีมันเกาะกันเป็นกลุ่มแบบยาวๆเลยเด้ มันเกาะข้างบนมันก็พยายามแหวกฝูงพวกแมงวีมาเกิดผมไอ้บักโอมันก็อยู่ข้างล่างมันก็บินแตะมันก็พยายามแตะเข้ามาแตะเข้ามาเข้ามาไกลๆเฮ้ย บักโพดก็เลยถามว่าโอ้ มึงว่าไอ้ ถ้ำที่เฮาไปเกาะหลบฝนนั่นมึงว่ามันเหม็นคักบ่วะโอ้มันบักโอมันฮู้แล้วว่ามันถ้ำมันคืออิหยังโอ้ยก็เหม็นแล้วเนาะเหม็นจนอยู่บ่ได้แล้ว เว้ากันไปเว้ากันมาบักโอมันก็ขี้เกียจอำมันก็เลยบอกบักโพดเอ้ยมึงฮู้บ่ว่าไอ้ถ้ำที่มึงไป หลบฝนนั่นมันบ่แม่นถ้ำ โพดเลยถามมันเป็นหยังล่ะโอ มันเป็นหีช้าง บักโพดเลยบอกปาดโธ่ ถ้ากูฮู้ว่าเป็นหีช้างกูสีตั้งโดนแล้ว <laughs> จังซั่นบักโพดบอกโอ้ย มึงเบิ่งโตมึงไงโตซ้ำนี่คักเจียวมึงสิซ้ำได้ว่ามึงสิไปสีหีช้างบักห่ามึงเอ้ย
โอ้ไม่ดังวะ
จบละ ซ้ำนี่แหละครับเดี๋ยวมากินกันต่อครับโอ้ย
โอ้เลยเสียงดังไหมที่สุด โอ้ยอย่างมันไม่มีไมค์ นาทีอะจะ20 นาทีละ
แห้งกินแห้งแซ่บ กินไปก่อน จิ้ม น้องๆทุกคนช่วยกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ผมเลยครับเผื่อผม EP หน้าผมจะมีอะไรดีๆผมจะมาทำฝากอีกต่อไปครับ เจอกันคลิปหน้าครับ ส้มแก้ว